ภาพยนตร์หรือรายการโทรทัศน์ที่ถูกพูดถึงบ่อยๆในโคนัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว G Zone แฟนตัวยงคนรักโคนันค่ะ จากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เราได้ไปทบทวนความจำเกี่ยวกับหนังสือหรือนิยายที่ถูกพูดถึงบ่อยๆในโคนันกันไปแล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึงภาพยนตร์ที่มักจะได้ยินกันบ่อยๆค่ะ จะว่าไปแล้วนะคะ ถ้ารวมถึงรายการโทรทัศน์ทั่วไปคงจะมีเยอะมาก แต่ว่ารายการเหล่านั้นก็จะออกมาแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้น ไม่ได้บ่อย ซึ่งหากพูดชื่อไปบางคนอาจจะงงๆได้นะคะ แอดจึงขอเลือกเอาเฉพาะภาพยนตร์ที่เราได้ยินตัวละครพูดถึงบ่อยๆ เพื่อนๆพอจะนึกออกบ้างไหมคะ ว่าหนัง ภาพยนตร์ในโคนันมีเรื่องอะไรกันบ้าง แต่หากนึกไม่ออกไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนความจำด้วยกันใหม่ เริ่มต้นที่เรื่องแรกกันค่ะ คาเมนไยบะ คาเมนไยบะนะคะ เป็นรายการโทรทัศน์ที่เด็กๆขบวนการนักสืบเยาวชนชื่นชอบ เป็นเรื่องของซุปเปอร์ฮีโร่ขวัญใจเด็กๆ ซึ่งจะมีการสร้างของขวัญหรือของที่ระลึกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการ์ดหายาก โปสเตอร์ ดี วี ดี รูปแกะสลัก หรือรูปปั้นโมเดล เนื้อเรื่องของคาเมนไยบะก็จะประมาณว่า ฮีโร่อย่างคาเมนไยบะต้องทำการกอบกู้โลกจากการถูกคุกคามขององค์กรชั่วร้ายของสัตว์ประหลาดต่างดาว เพื่อแย่งชิงหญิงสาวที่เป็นรักแรกของเขา คาเมนไยบะนะคะ เป็นซุปเปอร์ฮีโร่เพศชาย รูปร่างสูง มีความเท่เฉพาะตัวนะคะ สวมหมวกกันน็อกแบบคลุมเต็มหัว มีดวงตาเลเซอร์สีเขียว มีโลโก้ ตัว วาย สีเหลืองขนาดใหญ่กลางหน้าอก เขาจะสวมผ้าพันคอสีแดง ถุงมือยาวสีขาว รองเท้าบูทคาวบอยสีขาว และมีมอเตอร์ไซค์สีแดงไว้ขี่ล่าเหล่าร้าย คาเมนไยบะถือเป็นรายการโทรทัศน์หนึ่งที่ได้รับความนิยมอย่างมากโดยเฉพาะกลุ่มเด็กๆ ที่ถูกผลิตและออกฉายโดยสถานีนิชิอุริทีวี คาเมนไยบะนะคะจะมีทั้งซีรีส์และซีซั่นต่างๆมากมาย โดยคาเมนไยบะนะคะได้แรงบันดาลใจมาจากคาเมนไรเดอร์ค่ะ หนังเรื่องที่สองนะคะก็คือโกเมล่า โกเมล่าเป็นภาพยนตร์ที่มีสัตว์ประหลาดยักษ์ที่ชื่อว่าโกเมล่าทำการต่อสู้กับคู่ต่อสู้ต่างๆ โกเมล่าเป็นภาพยนตร์ที่เคยทำออกมาเป็นตอนสุดท้าย แต่ก็กลับมาทำภาคต่ออีกจนได้ ซึ่งเด็กๆขบวนการนักสืบเยาวชนเองก็ยังคงชื่นชอบ และตามรอดูโกเมล่าอยู่เสมอๆ ซึ่งโกเมล่าเองนะคะก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากก็อดซิลล่าด้วยเช่นกันค่ะ เรื่องต่อมานะคะ Star Blade หนังเรื่อง Star Blade นะคะถือเป็นหนังที่ถูกพูดถึงน้อยกว่าสองเรื่องก่อนหน้านี้ แต่ก็ยังถือว่าเป็นหนังที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ถึงกับได้ชื่อว่าเป็นหนังดังที่อยู่มานานถึง ยี่สิบ ปี รายละเอียดของ Star Blade นะคะ แอดหามาไม่ค่อยได้ แต่รู้แค่ว่ามีตัวละครดังๆอย่าง นักดาบแห่งความมืด ดาร์คซาชิมุ นักดาบแห่งความมืด ดาร์คทาคิโอ นักดาบแห่งแสง เบจู และนักดาบหญิงแห่งเปลวเพลิง คิซาซา โดยสตาร์เบลดเองนะคะ ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Star Wars ค่ะ โดย Star Blade ได้พูดถึงในโคนันปี สิบ ตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบสาม ชื่อตอนว่ารอบสื่อมวลชนแห่งมิตรภาพและความผูกพัน เรื่องที่สี่นะคะ เมเปิลเหมัน เมเปิลเหมันเป็นละครรักโรแมนติกที่หลายคนชื่นชอบและติดหนึบ มีแฟนละครตามไปตามรอยสถานที่ถ่ายทำฉากสุดท้ายกันอย่างเนืองแน่น เมเปิลเหมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับนายทหารและลูกสาวเศรษฐี ที่ได้พบกันโดยบังเอิญเพราะผ้าเช็ดหน้าสีแดงของเธอ ปลิวไปติดกับกิ่งเมเปิลและนายทหารคนนั้นก็ปีนขึ้นไปเก็บลงมาให้ ทำให้ทั้งคู่ตกหลุมรักซึ่งกันและกัน แต่ก็มีนายทหารระดับสูงอีกคนนึงอิจฉาในความรักของคนทั้งคู่นะคะ จึงแจ้งข้อกล่าวหาใส่ร้ายป้ายสีนายทหารที่เป็นพระเอก ต่อกองทัพทำให้พระเอกต้องหนีไปลี้ภัยต่างประเทศ และเมื่อสงครามสิ้นสุดลงนะคะ นางเอกก็ได้รับโทรเลขจากพระเอกว่าเขาจะรออยู่ที่ใต้ต้นเมเปิลในวันฟ้าใหม่ ซึ่งนางเอกรู้ได้ในทันทีว่าสถานที่นัดพบก็คือในป่าที่พวกเขาเจอกันครั้งแรก แต่นางเอกไม่รู้ว่ามันคือจุดไหน เธอจึงเดินหาท่ามกลางหิมะ ซึ่งฤดูนี้นะคะใบเมเปิลก็จะร่วงหมดแล้ว เธอจึงคิดว่าบางทีคำว่าใบเมเปิลในวันฟ้าใหม่ก็คือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เธอจึงคิดว่านายทหารหนุ่มอาจอยากจะบอกให้เธอเลิกรอเขา เพราะคงไม่มีทางได้พบกันอีกแล้ว ในจังหวะที่คิดแบบนั้นนะคะ เธอจึงหันหลังและเดินกลับ ซึ่งจังหวะนั้นเอง เธอก็เหลือบไปเห็นผ้าเช็ดหน้าสีแดงที่ถูกผูกติดอยู่กับกิ่งเมเปิลที่ใบร่วงหมดแล้ว ท่ามกลางหิมะสีขาวโพลน เธอก็ได้พบกับนายทหารคนรักของเธออีกครั้ง และตัดสินใจหนีไปอยู่ด้วยกัน จากนั้นเรื่องราวก็จบแบบ happy ending โดยละครเรื่องเมเปิลเหมันนี้นะคะ ได้ออกมาให้เราเห็นกันในโคนันปี สิบ ตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง สี่ร้อยเก้าสิบแปด ผ้าเช็ดหน้าสีแดงของโซโนโกะค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นละครหรือภาพยนตร์ที่ถูกพูดถึงกันในโคนัน จริงๆแล้วหนังหรือละครนะคะ รวมไปถึงรายการโทรทัศน์ยังมีอีกเยอะแยะ แต่ก็ไม่ได้มีเรื่องไหนที่ดังๆ หรือถูกพูดถึงกันบ่อยๆ แอดจึงไม่ได้หยิบยกมา แต่เชื่อว่าอาจจะมีเพื่อนๆคุ้นหูกันอยู่บ้าง อย่างเช่น เรื่องตำนานด้ายแดงแห่งรัก ผ้าเช็ดหน้าสีรุ้ง หรือนักสืบวิญญาณเป็นต้น และเพื่อนๆล่ะคะ ชอบละครหรือหนังอะไรที่ออกมาในโคนันกันบ้าง อย่าลืมเม้นคุยกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดขอจบไว้ที่เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรในโคนัน อย่าลืมติดตามและเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ